สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวทุกท่าน นนนพ่อผมมาแล้วเนาะ โอ้อะ หนูได้เต็มปิบเลยอะ
ฮะ
ผมร้อยได้เต็มปิบเลย
ของใคร
เนี่ย คันใหญ่ไอ้อะ
นะ
ไอ้อะ
อ๋อไง สามหนึ่ง
อู้
ยี่สิบเกียร์กว่า หนักดีเนาะ
อีกแกงกว่า
แล้วนนบมาไหมนนบอ่ะ รู้สึกล็อกกี้อ่ะ
มา ล็อกกี้สีฟ้าใช่ไหม มา เพราะว่าได้มันเท่าไหร่ไม่รู้หรอก
ฮะ มันไม่เต็มไง
ไม่เต็ม
อ้าวไม่เต็มอ่ะโอ้ยเต็ม เนื้อเขาได้ไปเที่ยงแล้ว
ไม่รู้ เอ้ยขายแป๊บเดียวเองนะ
เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่เป็นไรฮะข้างล่างนี่ข้างล่าง น่ะมูนอะ ฝังไว้
นะ
หมดแล้ว แล้ว
เปลี่ยนไหม
ฮะ ไม่เปียกแล้วมันอยู่ข้างล่างเปียกอะ หมดแล้วไม่มีเปียกแล้ว ไม่เปียกแล้ว ตอนที่เทก็เอามาข้างล่างเปียก เปียกเลย สีคนละอันนี้เลย เนี่ยสิบเจ็ดเก้าร้อย
อืม
คันใหญ่อะสิบเจ็ดเก้าร้อย
สิบสองกว่าดิเอ้ยสิบเอ็ดกว่าเอ้ยสิบสอง สองเฮียนดิ ห้าเก้า เก้าร้อยเท่าไหร่
สิบเจ็ดเก้าร้อย
เก้าร้อยไปดี ฮะ
เก้าร้อยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นขึ้นเก้าร้อยอะ
เปียกไหมอมเสยมาเสย
เจอแล้ว น่ะเปลี่ยนข้างล่างอีกแล้ว
แล้วอะไรของรัฐอ่ะ หกร้อยป่ะ อ่าส่วนเดิม มันแค่สองเที่ยวอย่างเงี้ยวันเนี้ย อ๋อวันนี้แค่สองเที่ยวเอง
นอน แอร์เต็มเป็ดเลย เป็นศีรษะกระป๋องเลย
อืม
จู่กันนึงไง
จบแล้ว
ฮะ
ไอ้เลยไปเยอะแหววเลยมั้ง
แล้ว
หรือต่อมไปเยอะแหวว
แล้วแล้วเราไปใครต่อ
เดี๋ยวอันนี้ไปเบิร์ด ไอ้ไปฝั่งโน้น เบิร์ดกี่ไร่วะ เฮ้ยเปียกเฮ้ยเอาลองไหนวะ ตรงนี้เหรอ
ฮึ ฮึของเราไม่ได้กองนี้
ได้เท่าไหร่ เอาไป เนี่ย แล้วแล้ว เสร็จแล้วไง เลยไปน้ำไอ้แหววเลย ไปน้ำพิพลอ่ะขึ้นหนึ่งนู้นอ่ะ เออ เออเขาเดินขึ้นนู้น ทำไม อืม
วันนู้นเทไหววะ
เอาลงเอาบีเข้า
อู้ใครมา เป็นตึก เออ นี่ได้ยี่สิบเกมสับสามถัง ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ